하나 둘 셋 สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนเป็นไงบ้างครับชนแก้วนะครับชน วันนี้เราจะดูโฆษณาที่ประเทศไทยเกี่ยวกับตอนเข้าพรรษาใช่ไหมครับตอนเข้าพรรษา ห้ามดื่มเหล้าห้ามดื่มเหล้าโอเคไม่มีพูดอะไรเลยเปิดโฆษณาให้หน่อยครับ อ๋อตอนประเทศไทยตอนเข้าพรรษา ห้ามดื่มเหล้า
고마워요 선배.
เอ้า
사우 씨, 요즘 어떻게 지내세요?
ควาน ทำไมถึงไม่กินเหล้า
ก็เพราะช่วงนี้งดเหล้าเข้าพรรษาไง เข้าพรรษางดเหล้ากันเถอะครับ
เอ้า
ได้ผลนะ ที่พวกเขาพูดกับเธอทุกปีอะ
ปีนี้ เขาจะพูดกับเธอนะ เตรียมตัวไว้
อะไรอะ
ตั้ม ชายผู้ซึ่งดื่มเหล้ามานานแล้วฮะ แต่ก็ยังดูปกติดีนะฮะ งั้นเราลองมาดูตับของตั้มกันดีกว่า ตับก็เหมือนแผนกที่คอยจัดการของเสียที่เข้ามาสะสมในร่างกาย นะฮะสภาพ ยิ่งดื่มมากมันก็จะยิ่ง
ผม
พัง พังหมดแล้วฮะ
พังหมด
ประสิทธิภาพของตับในการจัดการของเสียก็ค่อยๆเริ่มเสื่อม
ใช่
โชคดีที่เข้าพรรษาเนี่ยตั้มเขาวางแผนจะหยุดดื่ม
พิมพ์ลูกอ่ะ
อยู่ในบ้านอะ
เพื่อนติดต่อมา อ๋อเขาไม่ใช่วันเข้าพรรษา
สวัสดีครับที่นี่แผนกตับครับ
พักไปมันไม่มีประโยชน์ เราจะเมา
อ้าวเพื่อนติดต่อมา
ตับเป็นอวัยวะที่สามารถฟื้นฟูใหม่ได้ถ้าแค่คุณหยุดดื่มตับสามารถฟื้นฟูใหม่ได้แน่นอนค่ะประสิทธิภาพการทำงานของตับก็จะดีขึ้นด้วย ตับสามารถฟื้นฟูใหม่ได้ ถ้าแค่คุณหยุดดื่ม
เลิกดื่มเหล้าเถิดครับพี่น้อง
ก็บอกเลยฮะว่าตับฟื้นฟูได้ ไหวไหมฮะพี่ตั้ม งดเหล้าเข้าพรรษา3 เดือนนี้ทำให้ได้นะ สู้สู้สู้
สู้
วันๆน่ะเอาแต่คุยกับนก ไปทำกันบ้าน
ครับ
ไปทำกันบ้าน ครับพ่อ
นกมาวางทำไมเนี่ย
พ่อครับ
นกพูดได้
อยากไปเตะบอลกับพ่อ
อ๋อ
อยากให้พ่อพาไปกินหมูกระทะ
ลูกชาย
อยากให้พ่อเห็นผมเรียนจบ อยากให้พ่ออยู่กับผมไปนานๆ อยากให้พ่อเลิกเหล้า
ลูกเขาห่วงคุณมากนะครับเข้าพรรษานี้ทำเพื่อเขากันเถอะ
ทไดมา
โอไกนะไซ
โอไกนะไซ
ว่าอะไรอยู่ลูก
วาดรูปค่ะ
รู้แล้วนะ ไป หยิบเหล้าให้พ่อหน่อย เอ้า เป็นไรอ่ะ เปียวเหล้าให้พ่อเร็ว ขอบใจลูก
คุณพ่อ น่ารัก เลิกเหล้าได้ไหมคะ
ลูกเขาห่วงคุณมากนะครับเข้าพรรษานี้ทำเพื่อเขากันเถอะ
โอ้
ไม่เคยเห็นคนเมาไง
ดื่มเหล้าขาดสติ
ดื่มกันเลยแจ๋ว
ขาดสติเรื่องความสะอาด
เอาเงินไปซื้อเหล้า
ขาดสติเรื่องเงิน
มองหน้าหาเรื่อง
ขาดสติเรื่องควบคุมอารมณ์
กู เข้า
ขาดสติในทุกเรื่อง หนูอยากอยู่กับพ่อคนไหน มีสติสู้วิกฤตงดเหล้าเข้าพรรษา ช่วงวิกฤตนี้ลองเปลี่ยนเหล้าให้เป็น จอบ แล้วเอาจอบไปทำงานหาเงิน หรือ ลองเปลี่ยนเหล้าให้เป็นกระทะ เฮ้ยดื่มกระทะกันอยู่ได้ไม่ช่วยเมียผัดข้าวขายดิ หรือ ลองเปลี่ยนเหล้าให้เป็น มอเตอร์ไซค์ แล้วรับส่งคนส่งของเป็นรายได้เสริม เห็นไหมครับแค่ไม่ดื่มเหล้าก็มีเงินใช้พร้อมสู้ทุกวิกฤตมีสติสู้วิกฤตงดเหล้าเข้าพรรษา
ชนค่ะ แกทำไมเขาต้องเซ็นเซอร์ที่นมด้วยอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
แอลกอฮอล์เป็นอันตราย มันจะกระตุ้นฮอร์โมนเอสโตรเจนทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านม เลิกเหล้าโทร 1413
อันนี้เป็น จินตนาการเก่งมากแล้วผมก็คิดว่าอ้าว ห้ามดื่มเหล้าดีกว่าอ๋ออย่าดื่มเหล้านะครับใช่ไหมครับอย่าดื่มเหล้าอ๋อแต่น่าจะพรุ่งนี้ผมเริ่มแล้วดื่มเหล้าอีกเพราะว่าผมเป็นคนโง่อ๋อล้อเล่นครับโอเคครับทุกคนเร็วเจอกันครับนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับห้ามดื่มเหล้านะครับ